สวัสดีจ้าเช้ามื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วทางช่องยายหัสลุงวิมลเพื่อนคนทำเกษตรเช้ามื้อนี้ยายหัสพามาชมบรรยากาศซื้อขายสอบถามราคาวัวอยู่ตลาด บ้านปลาโหล อำเภอวาริชภูมิจังหวัดสกลนครเด้อพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อจะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆตลาดปลาโหลเพิ่นเปิดทุกเช้าวันศุกร์ แล้วก็วันจันทร์พี่น้องเปิดอยู่2มื้อเด้อจ้ะ ตลาดบ้านปลาโหลอาทิตย์หนึ่งมันเปิดอยู่2มื้อ ใครสิมาซื้อมาขายก็มาพี่น้อง มาเดี๋ยวยายพาไปเบิ่ง โอ้สงสัยก็เจ้าเอาแล้วได้นี่เนาะขีดปากขีด อันขีดปากกาไว้นี่สิแม่นเอาเลยได้เนาะ นี่เด้อ
แม่น เอาแล้ว
อืม
นี่ตัวนั้นก็แม่น
บ่
ต้นสิเป็นลูกตัวนั้นเนาะคิดว่า
เออ
ตัวนี้สิเป็นลูกตัวนั้น
คือคักแต่ละ <laughs> อ้วน
มันลั่นอยู่เนาะ
เออ อืม เปิดราคาเท่าไหร่กัน
เปิดราคา17,500
17,500
แม่น
17,500นี่พี่น้อง
ราคาเนี่ย
ตัวผู้ อนาคตพ่อพันธุ์พี่น้อง ราคานี่ต่อรองได้บ่จ้า
ต่อรองได้จ้ะ
<laughs> ราคานี่ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ
แต่ขามันบ่ดีเด้อขา
ขามันบ่ดี
ขาหลัง
โอ้ขาหลังมันบ่ดีพี่น้อง เป็นคอสิงนะ อ้วนใหญ่ดีพี่น้อง ได้มาจักตัว
ตัวเดียวนี่ล่ะจ้ะ
ได้มาตัวเดียวขอเบอร์ติดต่อหน่อยจ้า
098
098
373
373
1879
1879สนใจโทรติดต่อห้อยเล่เด้อพี่น้องเด้อ
ห้อยเล่
ตำนี้เพิ่นก็อยู่ขาหลังพี่น้อง มันเป็นนั่นงัวคอสิงนะพี่น้อง แต่ว่าอ้วนใหญ่ดีอยู่พี่น้อง อ้าวสนใจโทรติดต่อห้อยเล่ได้เด้อพี่น้องเด้อ แม่นี่คืออ้วนคือใหญ่ดีแท้เนาะ ของไผคะนี่
ขายแล้ว
ขายแล้วบ่
จ้า
โอ้เวียดบ่เอา
บ่ได้ นั่นน่ะ นี่ผู้สูง ผู้สูง
อ๋อพ่อใหญ่วิน
แต่เราขายต่อแล้ว
โอ้เราขายต่ออีกแล้ว
เอามาสองตัวขาย
เออ ใส่เห็นตัวนึง
เขาขึ้นรถแล้ว
โอ้เข้าขึ้นรถแล้ว
งัวอ้วนค่อยขายง่าย
เนาะคันมันอ้วนมันขายง่ายโลดพี่น้อง
เขาลาดซื้อนำทาง
นี่ เออ
แต่เขาได้กำไรหลายกว่าเจ้าของ
<laughs> มันก็มือสองมือสามเนาะ
แม่น <chuckles>
<laughs> ผู้มือแรกก็บ่ปานใดพี่น้องมือสองมือสามเขาเจ้าก็ได้ขึ้นไปยับกันนิดนึงนี่ล่ะพี่น้องบ่หลายดอก <laughs> ก็คือคักดีพี่น้องตลาดบ่ทันได้ใหญ่แต่ว่าคือคัก
แม่น ตลาดน้อยน้อยได้ขายดีเดะ
แม่นแต่ได้ขายดีแม่นบ่คะ
อา แม่น
อืม
ขายดี เอามา
นายหอยเพิ่นว่าตลาดน้อยๆแต่ว่าได้ขายดีได้พี่น้องนี่ แม่แล้วว่าพ่อได้ขายอยู่ค่ะแม่นเอามาตัวอ้วนๆเด้เนาะแม่เนาะ <laughs> แต่ว่าให้เอาตัวอ้วนๆมาเด้อพี่น้อง
ตัวจ่อยก็ได้ตามจ่อย
เออตัวจ้อยก็ได้ราคาตามจ้อยพี่น้อง บ่แล้วผู้ฟังอยู่บ้านเพิ่นว่ามีแต่ว่าราคาขึ้นราคาขึ้นนะตัวจ้อยก็สิอยากได้ราคามันก็บ่แม่นเนาะ เฮาก็ต้องเบิ่งตามเนื้อผ้าพี่น้อง ถ้าตัวอ้วนๆจังซี่มันก็เป็นราคาอยู่แม่ขายไปเท่าใดที่แรก
สอง อัน 18,000
18,000
ไปขายอัน 18,500 แล้วก็ยังอัน
โอ้เพิ่นก็ไปเอา500 <laughs> นี่พี่น้อง เบิ่งราคางวด
งัวคอกดอกเลี้ยง
ตัว18,000ว่าซั่นนี่เพิ่นมาขายในตลาดนี่18,000คนอ้วนมันก็ขายง่ายอยู่พี่น้อง อ้าวแสดงว่าพอวินเราได้หลายอยู่ตัวนี่ แม่ลูกก็มีอยู่พี่น้องแต่ว่าหั้นบ่เห็นเจ้าของ งัวแม่ลูก แต่ว่าบ่เห็นเจ้าของพี่น้องแต่เห็นเจ้าของยายหาก็สิถามราคาปั่นฟังอยู่ บ่เห็นเจ้าของ
คนมี ครบแหละเนาะ ก็เศร้าบ้าน อันนั้นตัวคิวตัวนั้นตัวคิว
สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ
ใหญ่ฮะ ลงรอดตัวนี้
เท่าไหร่ล่ะนี่
14,500ครับ
14,500
งัวหู ขายแล้วบ่ ฮะ ยัง
14,500ว่าซั่นพี่น้อง
เห็น 8,000ขึ้นยังไงครับ
เป็นงัวเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อ งัวเลี้ยง ราคานี่ต่อรองได้บ่จ้า
ฮะได้ครับได้
ราคานี่ต่อรองได้เบิดมื้อว่าซั่นพี่น้อง
เบิดมือ
หน้าตาดีพี่น้อง
งัวมันหูงัวเลี้ยงเนาะ
งัวเลี้ยง
เออ จับท้ายลูกก็ได้ จับหางก็ได้
14,000เนาะ
จับนมก็ได้
14,000 หืม
ทางดำบ่ได้บ่อายตาลิดอยู่หันบ่
โอ้ยเลขการเจ้าคือต่อแทนพ่อใหญ่ฤทธิ์เถอะวะ
ให้พี่น้อง
พ่อใหญ่รวยเอ้ยเมียเจ้ามาต่อละ
ราคาต่อรองได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อ
เลข
เอาเบอร์มาเอาเบอร์มา
มันหนักหูเนาะมันย่างเนาะ
087
087
231
231
4282
4282สนใจโทรหาหอยทองได้เลยได้อจ้านี่
งัวหยังมาหูคักหูนี่เนาะ
เจ้าร้อยแล้วก็ขึ้นขี่ได้ตัวนั้น
พ่อใหญ่ทองทางดำ
จับนมก็ได้จับหางก็ได้ เด็กน้อยก็เลี้ยงได้ผู้ใหญ่ก็เลี้ยงดีผู้เฒ่าก็เลี้ยงพี่ ฮะ ไม่มึงเอากะ 3,500เอาอยู่
3,500ซื้อนี่บอก
13,500
โอ้ก็3,500
เลี้ยง
เพราะว่าเพิ่นห้อง
13,500 บาท
เพิ่นห้องไว้14,000
ตัวนี้เจ้าเดียวกันบ่นี่
บ่ครับ
คนละเจ้าเดี๋ยวจะใส่กันมันสิปนกันมันสิร่วมกัน ราคานี่ราคาห้องบ่
ของไผของหอยวนบ่ตัวนี้
เอาเห็นเจ้าเสียว
นี่จ้างเราเลยไปค่ารถมัน3,000 บาทคุยกับเราดู
ดีค่ะพ่อเฟือง
ครับ
พ่อเฟืองได้หยังมานอกจากมื้อนี้
แม่นเบิดครับนี่
ปาดแม่นเบิดนี่
เจ็ดตัวนี่ ซุ้มน้อยๆกระปูมานี่
ตัวผู้นี่เปิดเท่าไหร่คะซุ้มหน่อยนี่
ซุ้มน้อยเปิดไว้ตัวละ 8,200
ตัวละ 8,200 ป้าพี่น้องราคาบ่หอดหมื่นนี่นี่ 8,200 ว่าซั่นตัวผู้นี่1 2 3นี่ 8,200 ว่าซั่นพี่น้องห่วย 8,000 เท่าไหร่กว่า
ห้องไว้25
สามตัวนี่
เออรวม
สามตัวนี่รวม ห้องไว้ 25,000พี่น้องแต่ว่าต่อรองได้
ครับผม
คันเป็นไร่ก็ตัวใดก็
ตัวละ 8,000 กว่า
8,000 กว่าๆเด้อพี่น้องเด้อ
แล้วก็แม่นี่ก็ 30,000
นี่แม่นี่งามๆ 30,000ว่าซั่นพี่น้องราคาเปิดเด้ต่อรองได้เนาะพ่อเนาะ
ต่อรองได้
ต่อรองเด้อพี่น้องเด้อ
138
สูงความสูง138นี่งามๆไปตาไปเฮ็ดแม่พันธุ์แม่บอกอยู่เด้นี่พี่น้อง
แม่อุทัยพอเงินดี
พ่อเพิ่นน่ะเงินดี
เออ
แต่ว่าแม่น่ะแม่อุทัยพี่น้อง เป็นลูกสาวอุทัย
นี่กองนี่ก็
กองนี่
3,500
กองนี่สามตัวได้พี่น้องเศร้าเศร้า
3,500
23,500พี่น้องสามตัวได้บ่ได้แม่นตัวเดียว ตัวแม่เบิด
ครับผม
แม่เบิดทั้งสาม
แม่เบิดทั้งสามว่าซั่นพี่น้อง แม่เบิดทั้งสามตัว ป้าน ขายเป็นกล่องเลย <laughs> โอ้ยเว้าไปได้พอเฟื่องก็ได้ขายเป็นกล่องพะนะ ลูกแม่เดียวบ่นี่
ลูกแม่เดียว ได้ลูกสองตัว
เอามันก็ดีแท้ปีละลูกดิเนาะเพราะว่ามันไล่ๆกัน
แม่มืด
เนาะ อ่ะขอเบอร์ติดต่อหน่อยจ้ะ
087
087
255
255
1017
1017สนใจโทรหาพ่อเฟื่องเด้อพี่น้องเด้อ สนใจโทรหาพ่อเฟื่องได้เลยจ้า ตลาดบ้านโปโลเด้อพี่น้องเด้อ บ้านปลาโหลอำเภอวาริชภูมิจังหวัดสกลนคร เปิดอยู่สองมือพี่น้องอาทิตย์หนึ่งเปิดสองมือ ก็สีวันจันทร์ วันจันทร์อีกมือหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อมือนี้วันศุกร์ วันจันทร์กับวันศุกร์พี่น้องเพิ่นเปิดอยู่สองมือ
เอาเบิดเลย
บ่ได้เฮ็ดลูกมันน่ะแตกสวดๆ
คึกคักดีเด้พี่น้อง คุณเขาเจ้าขนขึ้นรถเบิด
เจ้าอย่าลักหนีเนี่ยรถ เมื่อความคอยไปรับคอยก็พาไปเอารถ
ถอดหมวก ใส่หมวกเนี่ยเขากำลังถ่าย ใส่หมวก
ให้อยู่ได้เสื้อขาว มานำเสื้อขาวจังบ่ได้
เออ เสื้อขาวของเฮีย
นั่งเฮียงกันลาบสาบอยู่พี่น้อง มีแต่นายห้อย ยายยุ่น
รถไปเลย บ่
เฮ้ ตัวนึงนะ
เฮ้ มัน